อ่าสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาแกงเห็ดเผิงเด้อจ้าเฮาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะผู้แกงเป็นก็แกงแล้วล่ะแต่ผู้แกงบ่เป็นก็มีอุปกรณ์นะจ้าบ่มีหยังหลายมีบักพริก ตะไคร้ แล้วก็ ผักอีตูผักอีตูเฮาเป็นผักอีตูแช่แข็งเด้อจ้าผักอีตูในเฮามีแล้วบัดนี้ก็มีเห็ด เห็ดคือเฮาเอามาล้างล้างแล้วก็ต้ม ต้มหรือผู้จะลวกก็แล้วแต่ต้มไว้ ต้มตัดเป็นตอนพอดีนี่แหละมักจั่งใดก็จัดไป ก็ต้มไว้เด้อจ้าต้มไปจั่งซี้เลย แล้วก็เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย น้ำปลาจ้าน้ำปลายี่ห้อใดก็ได้แล้วแต่มักปลาแดกจ้าปลาแดกเนาะปลาแดกแล้วก็น้ำ เอ่อก็น้ำยานาง เด้อ เหาะๆเลยค่ะสุดๆเลยจ้าน้ำยานางนี่ถ้าบ่มีน้ำยานางน้ำเปล่าก็ได้แต่ให้มีน้ำยานางแกงใส่น้ำยานางเด้อ มันสิแซ่บเนาะโอเคเฮามาเฮ็ดกันเลย เอาน้ำยานางเฮาใส่หม้อเด้อ น้ำยานางใส่หม้อเด้อจ้า น้ำยานางเฮา ใส่หม้อเลยจ้า โหลน้ำแข็งยังออกมาหมดตัวนี้ละลายไปแต่เมื่อคืนเอาออกจากช่องฟรีซไปแต่เมื่อคืนนี่ แล้วก็เอาไปใช้ไฟเลยค่ะ หัวได้หลังจากที่เฮาเอาน้ำยานางใส่หม้อเนาะกำลังสิร้อนจักหน่อยนึงยังบ่เดือดเด้ พอร้อนนี่ล่ะพอน้ำติ่งนุ่งดิ้งนุ่งดิ้ง เฮาก็ใส่บักพริกหน่วยเฮาจ้ะบักพริกซอยที่เป็นบักลูกโดดก็ได้แล้วแต่สิจัดกับตะไคร้เฮาลงไป ถ้าให้มันเดือดพุ่นละบาดนี้ บัดนี้ปรุงเลยเด้จ้ะ ปรุงเลยเด้ใส่ปลาแดก ถ้าน้ำเดือดเฮาก็สิได้เอาเห็ดลงเนาะ ใส่ปลาแดกด้วยจ้ะ น้ำเริ่มแล้วน้ำเริ่มร้อนตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งละ ใส่น้ำปลาแดก โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ น้ำปลาแดกต้ม กับน้ำปลา พอ น้ำปลา เรียบร้อยนะจ๊ะ ค่ะ อย่าให้หม้อเดือดปุดๆนะจ๊ะ อันนี้หม้อเฮาก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือใส่เห็ดลงไปค่ะว้ายพี่ข่อยฮ้อน ใส่เห็ดที่เราต้มไว้ลงไปนะคะใส่เห็ดด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ยเห็ดที่เราต้มใหม่ เห็ดที่เราต้มใหม่ใส่ลงไป ต้มให้มันเดือดบัดทีนี้ เอาเห็ดที่เราใส่ใบใส่ลงไปต้มไว้แล้วใส่ลงไป ให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะจ้ะ ต้มมาจนเดือดปุดๆนะจ้ะเห็นบ่พี่น้อง ต้มต้ม เดือดปุดๆเลย เดือดปุดๆแล้วสุกแล้วเด้นี่ เฮาเห็ดเฮาบ่ต้องย้านว่าบ่สุกเพราะเฮาต้มมาแล้วเทื่อนึงแล้วตอนเฮาลวกไปเนาะผู้เพิ่นลวกก็อาจจะต้มโดดจักหน่อยนึงอันนี้ของเฮานี่ต้มต้มคักต้มแน่ น่ะงามๆเด้เบิ่ง ดอกอ่อนๆดอกน้อยๆเพิ่น ดอกน้อยๆเพิ่นผู้ตัดเห็ดสร้างคือหยังนี่เบิ่งดู ย้านย้านบ่เห็นว่าเป็นเห็ดมันใส่ทั้งดอกเลย <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นเห็ดใส่มันหมดดอกโลด จังรู้สึกว่ากินเห็ดตัวเห็ดตอนน้อยหลายมันบ่ได้ยำเนาะแม่นบ่พี่น้อง มันก็เอาใส่ทั้งดอกจังซี่เลยพุ่นล่ะ ใส่เลยเข้าไปทั้งดอกเลยจัดเข้าไป ใส่หมดเป็น มันเดือดแล้วเนาะเฮาก็นี่ก็สุกแท้ๆแล้วล่ะจ้ะเฮาสิใส่ผักอีตู่บ่ทีนี้หรือไม่มีผักแนวอื่นใส่ก็เอาใส่เข้าไปนำไผสิใส่บักอื้อใส่ ผักชะออกชะอมใส่ผักมีผักแนวอื่นที่แกงใส่น้ำได้กะ ใส่เข้าไปเด้อจ้าอันนี้ข่อยบ่มี ข่อยก็สิมีแต่ผักอีตู่นี่แล้วรู้สุกพุ่นน่ะผักอีตู่แช่แข็งข่อยเป็นตูเลยนะจ๊ะใส่ลงไปค่ะไม่ต้องละลายเด้อมันจะเปื่อยอืม ผักอีตู่แช่แข็งข่อยอืม โยนลงไป พุ่นน่ะ ปั่นสดๆเห็นบ่จ้ะเนี่ยผักอีตู่แช่แข็งเฮาถือข้าวหอนเป็นจังซี่ล่ะเห็นบ่ น้ำแข็งละลายออกก็เคี้ยวอุ้มตุ้มคือสดๆคือเก่า เสร็จแล้วค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะมาเด้อมาแซ่บนำกันพี่น้องแกงเห็ดเฮาแล้วแล้ว จัดจานจ้าจัดจานมาจัดจานบัดทีนี้แกงสุกแล้วเด้จัดจานบัดทีนี้ ว้าว ทัพพีข่อยบ่โอเคแหมข่อยว่าเด้อเด้อ เปลี่ยนทัพพีใหม่ก่อนนะคะ ทัพพีข่อยบ่โอเคมันต้องใช้กระบวยใช่ปะต้องใส่กระบวยแม่นบ่ตักแกงอะนะสิไปใส่ ตักจากไหน โอ้ยหอมหอมหอมแซ่บแซ่บแซ่บ อู้ยแต่แซ่บคักแต่แซ่บคัก เคยกินเทื่อนึงแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นละเห็ดเผิ้งเห็ดตับควายโคตรแซ่บเลย โชะ มาจ้าแกงเห็ดนะคะแกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดผึ้งแกงเห็ดเผิ้งเด้อจ้าแซ่บๆจ้า